ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถึงยัง
ไหนจับ
จับดิ จับดิ จับดิ
จับก่อนเลยนะครู
จับดิ
พี่สีแกเข้าไปดูออกไปเดี๋ยวนี้
<laughs>
บอกแล้วเห็นไหม
อ่ะ
นี่เดี๋ยวครูหักคะแนนนะใครทำเสร็จแล้วไม่มานั่งอ่ะ
อย่าบีบมันนะคะอันนี้มันมีชีวิตจริงๆนะคะอันนี้มีชีวิตจริงๆนะคะจับค่อยๆนะคะอันเนี้ย
อ๋อมันตายโอ๊ยโอ๊ยตายตายตาย
ครูหนูมองไม่เห็นนะ
พอ
จับยัง
ค่ะ
จับแล้ว
มาลุกมา
จับอีกหน่อยดิจับอีกหน่อยดิ
หนูจับแล้วจะให้จับเยอะ
จับอีกหน่อยเนอะ
ไปเลย
เอาแย่
โอ้ยแรกบอก
เอาจกลงไปนุก
จับแล้วได้ของเล่นเลย นี่ใครให้มายืนตรงนี้มายืนรอครูตรงนี้นี่ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
เอาจกเอาเร็วๆมันไม่กัดหรอก
ผมไม่เห็น
จกลงไปลึก
ไหนอ่ะ
เฮ้ยระวังมันตายโอ้โหพี่มันจะตายแล้วมั้งน่ะ
หนูจับ ไหนอ่ะ
เธอยังไม่ถึงเลย
เธอไปไหน
หนูกลัวหนูยังไม่ได้ล้วงเดี๋ยว
จับไปเลยกิน
อ่ะมาล้วงสิ
หนูกลัว
ๆไม่อยากล้วงนี่นะ
โอ้ยครูไม่ใช่หรอกถ้าตายนะหนูจิ้มมันไปแล้วเมื่อกี้
แพทมาแพท
อ่ะ
มันแบบ
อ่ะ ล้วงแย่แย่เข้าไปจกลงไปลึกๆเอาเร็วๆ
ใหญ่วะ
เอาอันที่ถังที่สองเลยถังที่สองเลยเอาถังนี้เลย
กินแอบมอง
อ่ะระวังระวังนะอันนี้มันมีชีวิตนะระวังมันจะตาย
เสร็จแล้วใช่ไหมที่สอง
แล้วก็
เอาเร็วๆแย่ไป
นิดเดียวนิดเดียวแค่จั
ค่ะเสร็จแล้วไปเลย
บเบาๆมันไม่กัดถ้าจับเบาๆมันไม่กัดนะคะถ้าจับแรงมันจะนิดนึงเพราะมันไม่ได้กินอาหาร
กูเอาอาหารให้มันก่อนได้ไหมอ่ะ
เขาจะบอกเมื่อไหร่หรอ
ไม่ได้ดิเดี๋ยวมันไม่จ่ายมือ
เอาเร็วๆลูกเร็วๆ
มาไปไปหาที่แยมไป
เธอ
ไม่เอา ไอ้กู
เอาเร็วๆเร็ว
อันนี้ไม่น่ากลัวเลย ฮะ เอาอันใหม่มาเหรอ
หนูอยากเห็นแล้วหนูจับแล้วอ่ะ
เธอล้วงหรือยังถ้าล้วงแล้วก็กรุณาไปไกลๆหน่อยค่ะไปไกลๆ
ๆล้วงแล้วไปนั่งแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
หน่อย
รู้อันที่สอง
ล้วงแล้วไม่ไปนั่ง
นี่ ฉันหักคะแนนนะ มันหายไปไหนอ่ะ
ล้วงอย่างมาสิแพท
อ่ะ
เสร็จแล้วล้วงลงไปพร้อมหนู
จบเลย
เนี่ยจกอันนู้นก่อนจกอัน
ได้ไหม
ล้วงไม่ได้มันล้วงมากๆเดี๋ยวมัน
นู้นก่อน เอาแย่ไป
โมโห
เอานุก
เดี๋ยวมันจะโมโหอ่ะ
เอาเร็วๆ
ปะเนี่ย เอานุกใส่นี่นะ
แย่ไป
เอามือเอานิ้วแตะหัวมันก็พอเอานิ้วแตะหัวมันก็พอ
โอ๊
เอาเธอก็ยื่นไปลึกๆดิมันนอนอยู่ใต้
ย
โดนแล้วมันโดนแล้ว
นู้น
โดนแล้วอ่ะ
มัน